ส่วนเหตุการณ์นะครับที่ทหารนะครับได้วิสามัญหนุ่มชาวลาหูนะครับซึ่งต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับขบวนการขนส่งยาเสพติดนะครับทำให้หลายฝ่ายในสังคมเองออกมาเรียกร้องด้วยว่าอยากให้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าที่มาที่ไปนั้นเป็นอย่างไรรวมทั้งการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดณจุดเกิดเหตุแต่ล่าสุดเองนะครับในฝั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับออกมาบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นที่จะเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดณจุดเกิดเหตุเพราะว่าอยู่ในสำนวนการสอบสวนหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะครับได้มีการวิสามัญนายชัยภูมิป่าแสนักกิจกรรมชาวลาหูระหว่างที่ถูกสกัดจับนะครับเนื่องจากต้องสงสัยว่าเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับการขนยาเสพติดในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาจนทำให้มีกระแสเรียกร้องนะครับให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงของเหตุการณ์รวมถึงเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดณจุดเกิดเหตุล่าสุดนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะครับก่อนที่จะเดินทางเยือนกัมพูชาพร้อมคณะของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์บอกนะครับว่าภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับในเหตุการณ์นั้นอยู่ในสำนวนการสอบสวนซึ่งทางตำรวจภูธรภาค 5 ก็ดำเนินการกันอยู่และไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะครับขณะที่ส่วนตัวเองก็ยังไม่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
ค่ะส่วนเมื่อวานนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกค่ะก็ระบุว่าไม่สนใจกระแสเพราะเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมซึ่งส่วนตัวได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นว่าไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดหากมีการเปิดให้หลายคนดูเกรงว่าจะเกิดปัญหาต่างคนต่างมองประเด็นที่แตกต่างกันก็เลยถือว่าเป็นการประสานเสียงทั้งระหว่างผบ.ตร.ผบ.ทบ.ตอนนี้ไม่มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ